อาหารว่างครับ จี่ปลาหมึก เตาตาโลครับ ผิงยามหนาว ไว้ถ้าอุ่นกับข้าวก็ได้ครับ กับข้าวจี่ปลาหมึก ฮ้อนปานเตาถ่านเลยครับเนี่ย บ้านเฮาน่าสิเป็นเครื่องไอ้ปิ้งลูกชิ้นปิ้งอิหยังนะครับ แต่ว่าอันนี้มันใช้ไฟฟ้า บ้านเฮาอาจจะใช้เป็นแก๊สบ่ ครับ กำลังหอม กำลังหดครับ สุกแล้วครับพี่น้อง มาครับ มากินนำกัน เป็นตาแซ่บ มา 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 เฮ็ดงานในเกาหลี